รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด ใหม่ Being Body Line น้ำแร่ธรรมชาติตราเพอร่า ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย เสนอ มยุราครบสูตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเราเจอกับคุณผู้ชมอีกแล้วก็เจอเราสองคนแน่นอนนะคะกับรายการมยุราครบสูตร
สวัสดีค่ะ มยุราครบสูตร รายการที่จะรวบรวมทุกสูตรทุกเรื่องราวค่ะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็นครบสูตรอาหารการกิน
่ ค่ะ
ครบสูตรสารพันความบันเทิง หรือว่าครบสูตรความสวยความงามค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Being Body Line น้ำแร่เพอร่าคืนสิ่งดีๆจากธรรมชาติยูรา Super Corrective Serum นวัตกรรมใหม่เพื่อผิวกระชับเรียบเนียนและดูอ่อนเยาว์
โทร 027213555 คุณผู้ชมคะในช่วงมยุราหามาให้วันนี้หามาอีกแล้วแต่จะพาคุณผู้ชมไปชิมเค้กในโลกของเทพนิยายโลกของเทพนิยายก็จะต้องมีสีสันสวยสดใช่ไหม
ค่ะ อืม อ่ะ ใช่เยอะแยะ
อันนี้สีสันสวยงาม
ค่ะ
แล้วโลกของเทพนิยายก็จะต้องมีสัตว์ในเทพนิยาย
อา
มยุราหามาให้ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูม้ายูนิคอร์น
อืม
ม้ายูนิคอร์นซึ่งเป็นสัตว์ในเทพนิยายเขาจะตกแต่งทั่วทุกมุมร้านเลย
น้องว่ามันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะ เพราะว่าน้องไม่น่าพลาดอะไรแบบนี้ฟรุ้งฟริ้งไม่เคยพลาด
อย่าพูดไปอีกอย่างหนึ่งที่สุดยอดไปกว่านั้นนะคะเค้กที่นี่ก็จะมีสีรุ้งสีพาสเทลสวยงามน่ารับประทานมากแล้วก็มีม้าอย่างที่บอกตกแต่งไปทั่วทุกมุมแล้วเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวไม่เห็นภาพไปช่วงมยุราหามาให้พาไปดูเลยปะ
โอ้โฮ ตายแล้ว ไปไปเหอะคุณพี่ ไปค่ะ
มาสิคะ มาค่ะ จะรอช้าอยู่ใหญ่ ใครที่มีใจรักความฟรุ้งฟริ้งหวานแหวว แนะนำให้มาเลยค่ะ ที่ร้าน Unicorn Cafe ร้านสีหวานหวานถูกอกถูกใจดิฉันเป็นยิ่งนักค่ะ
ยูนิคอร์นคาเฟ่นะคะก็คือร้านเหมือนเราพามาทานอาหารในโลกของนิยายนะคะแบบว่ามีแต่ความสุขสีสันสดใสที่เป็นเกี่ยวกับน้องม้าทั้งหมด เกี่ยวกับสีสันพาสเทลทั้งหมดแล้วก็ rainbow สายรุ้งค่ะ
ชอบค่ะ น่ารักแล้วก็หวานอะไร รู้สึกฟุ้งฟิ้ง
อ๋อพี่พอดีเพื่อนเขามาค่ะเขาพาลูกสาวมาพี่ก็เลยตามมาเพราะลูกสาวชอบโพนี่มาก
อ๋อรู้จักทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
ดูในนิตยสารค่ะ
ก็น่ารักดีค่ะชอบวอลเปเปอร์แล้วก็เด็กๆชอบโพนี่ด้วย
สั่ง rainbow เครปเค้กค่ะ
ก็คือเหมาะกับเด็กๆแล้วก็คนที่ชอบหมาที่ชอบตัวการ์ตูนมันหวานหวานแล้วก็ที่สำคัญคือขนมอร่อยด้วย
สั่งอะไรน้องสปาเกตตี้ตรงเส้นสปาเกตตี้เขาเป็นสายรุ้งเลยอ่าฮะแล้วก็คัพเค้กนี่ก็เป็นสีแบบสีสายรุ้ง <laughs> น้องชอบพี่ก็ชอบหวานๆ
เข้ามาที่ยูนิคอร์นคาเฟ่นะคะเราก็จะได้เจอกับสีสันสดใสของสถานที่ตกแต่งนะคะ เหมือนมาเที่ยวในสวนสนุกค่ะ แล้วก็ได้เจอกับเมนูขนมที่ยังเป็นสีสันสดใส อาหารก็จะเป็นตัวยูนิคอร์นสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ ที่เป็นเราจะเป็นเส้น rainbow นะคะ สีรุ้งแล้วก็เป็นสูตรของเราเองด้วย ส่วนขนมนะคะก็จะเป็นตัว rainbow waffle ค่ะ เค้กนะคะ ตัวเค้กก็จะมีหลากหลายแต่ว่าตัวเด่นของเราก็จะเป็นเครปเค้กค่ะ เครปเค้ก rainbow นะคะ ทานกับซอสเมเปิลไซรัปแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ที่มาของร้านนี้ก็เกิดจากความชื่นชอบถึงขั้นสะสมน้องม้าจนทำให้เกิดร้านนี้ขึ้นมา แต่ร้านนี้เขาไม่ได้มีดีแค่ขนมหรืออาหารนะคะ เขายังมีมุมอื่นๆ ให้เราอิ่มเอมฟรุ้งฟริ้งอีกด้วยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องม้านะคะ จะเป็นน้องม้าปั้นที่เราสั่งขึ้นมาของทางร้านเป็น character ของทางร้านโดยเฉพาะค่ะ ก็จะเป็นของที่ทางร้านผลิตเองนะคะ เช่นหมอนตุ๊กตาตุ๊กตาก็จะเป็นนำเข้าจากอังกฤษทั้งหมด แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าผ้าพันคอ ตู้นี้ก็จะมีเป็นเคสมือถือ เป็นสบู่ เป็น meringue rainbow เป็น white chocolate อะค่ะเป็นของกระจุกกระจิกให้สาวๆได้เลือกใช้กัน
เป็นยังไงล่ะ
อุ้ย ถ้าใหม่ได้ไปนะพี่ตั๊กที่สาทรใหม่จะไม่กลับเลยคอยดูโอ้
โอ้โห เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ต้องกิน
เดี๋ยวไปต่อเลยไปให้ไปอยู่ทั้งวันเลยนะคะ ต้องขอบคุณไว้ด้วยสำหรับ Unicorn Cafe สาทรคุณผู้ชมก็แวะไปได้เลย
ใช่แล้วค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆนะคะก็สามารถที่จะแชร์มาให้เราได้นะคะ
นะ แชร์ได้เลย
ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะและช่วงหน้าค่ะเราไปดูยูนิคอร์นแล้วใช่ไหมพี่ตั๊กใหม่มีปัญหาของสาวๆมาพูดให้ฟังนิดนึง
ค่ะ เรื่องอะไร
ปัญหาเรื่องของริมฝีปากปากแห้งปากลอกปากไม่สวยทำยังไง
โอ้ มีด้วยเหรอ
มี
ในช่วงยูราสวยครบสูตรค่ะ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนโดย Being ทุกสูตรอร่อยมีประโยชน์สดชื่นจนคุณรู้สึกได้ น้ำแร่ธรรมชาติตราเพอร่า
ช่วงสวยครบสูตร สนับสนุนโดย Ura Miracle Bright Emotion เผยผิวนุ่มชุ่มชื่นและดูกระจ่างใส โทร 027213555
อืม
น่าทานเนอะเนี่ยเตรียมแล้วเหรอคุณผู้ชมคะ
ค่ะ อืม
ก่อนจะคุยเรื่องสวยๆงามๆช่วงนี้สวยครบสูตรขอชิมขนมก่อนละกัน
ค่ะ
นะตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้าน White Day นะคะซึ่งอยู่ที่สาขา
ใช่แล้วค่ะ
The Circle ราชพฤกษ์นะคะ
ถูกต้อง
White Day มีขนมเยอะนะร้านก็ตกแต่งน่ารักนะมีกา
ใช่
แฟอะไรเยอะแยะเลย
แล้วเครื่องดื่มก็อร่อยอย่างที่ไหมดื่มอยู่นี้นะคะก็เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้พี่ตั๊กหวานกำลังด
อันนี้อะไรอันนี้อะไร ค่ะ ขอีงพี่น่าจะเป็น green tea latte นะ
อืม
ชื่อเขาก็เก๋ๆมีขนมพวกนี้เครื่องดื่มมีกาแฟ
อร่อยอ่ะ
มากมายแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ส่วนอันนี้ค่ะ The Box
The Box Box ที่แปลว่ากล่องเหรออ๋อนี่รูปร่างนี่ไงนี่ไงมีบอทำเป็นกล่องนะชิมขนมก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงพูด
เหมือนกล่องนะใช่ใช่ คุณพี่ อืม ค่ะ
อร่อยไหม
อืม
เปรี้ยวๆหวานๆนะ
อืมอร่อยอ่ะ
เพราะฉะนั้นี
ดูด
ถ้ามาที่ The Circle ราชพฤกษ์ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน
ค่ะ
White Day นะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะพอ
เอ๊ะ
เมาเรื่องของตัวเองต่อไป
อ๋อ เรื่องริมฝีปากค่ะ
อร่อยมากเลย ทำไมอ่ะ
ต้องเช็คพอพูดอย่างนี้น้องต้องเช็ค
ทำไมอ่ะนี่
หือ
นั่งทานขนมมันเที่ยวส่องกระจกอายเขา
เอ้าคุณพี่น้องก็ต้องเช็คสิคะว่าปากน้องเนี่ยขาดความชุ่มชื่นหรือเปล่า
เช็คอะไร ทำไมหรอ
เขาบอกว่ามะนาวช่วยได้
อยากริมฝีปากสวยสดชื่นง่ายๆมากๆค่ะ เพียงแค่สาวๆนำมะนาวทาบริเวณริมฝีปากแบบบางๆ เล็กน้อยก่อนนอนทุกคืน จากนั้นทิ้งไว้แล้วนอนหลับไปเลยค่ะ ตื่นมาเราจะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่าบริเวณริมฝีปากของเราจะชุ่มชื่นอวบอิ่ม เพราะมะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สาเหตุของริ้วรอยและช่วยให้ผิวกระชับเต่งตึงดูอ่อนเยาว์กว่าวัยด้วยนะคะคุณ
ขอย้ำค่ะว่าจะต้องทาบางๆนะคะเพราะมะนาวบางคนไปฝานซิกแล้วไปถูงี้ไม่ได้นะคะเพราะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
มะนาวมันมีกรดมีวิตามินซีค่อนข้างรุนแรงเดี๋ยวจะแสบเอาบางๆนะคะรับรองปากใสไปลองดู
ชุ่มชื่นด้วยจริงค่ะอืม
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูรา ความลับของความสวย
ติดตามข่าวสารและร่วมสนุกกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวยได้ทาง www.yurathailand.com และ Facebook Search คำว่ายูราหรือทาง Instagram @yurathailand ค่ะ
ช่วงหน้าน้องจะพาไปทานชาบูแถวๆนี้ละค่ะ
อ๋ออยู่แถวนี้เหรอร้านอะไรอ่ะ
อยู่ในโครงการ The Circle ราชพฤกษ์นี้แหละค่ะคุณพี่เป็นชาบูร้านนี้ดังมากในโซเชียลดาราก็ไปทานคนก็ต่อคิว
ร้านอะไรอ่ะ
ฟังชื่อดีนะคะมานีมีหม้อ
จะไปมานีมีหม้อเหรอ
ทำไมคะ ใช่ค่ะ
ไปไปอยากไป
ไปกันเถอะค่ะอยู่ตรงนี้เอง The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ
มยุราครบสูตร